ตลาดซุมแซวตลาดของคนเซกาเพื่อชาวเซกาจัดจริงยิ่งใหญ่ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ยิ่งใหญ่ตระการตามาพร้อมกับโปรโมชั่นสุดพิเศษอีกมากมาย ตลาดซุมแซวเปิดให้พ่อค้าแม่ค้าจับจองพื้นที่ขายสินค้าฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นตลาดซุมแซวเปิดให้จำหน่ายสินค้าโดยไม่มีค่าใช้จ่ายทุกกรณีตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป
แม่แก้มเปิ้นวันละเดินอยู่บนหาดทรายแม่ลูกสาวไผคือมังงามแท้ลา
สุดฟินกับบรรยากาศสุดคลาสสิกเพลิดเพลินกับดนตรีโฟล์กซองจากนักร้องหนุ่มหล่อสาวสวยสลับสับเปลี่ยนให้ความบันเทิงทุกค่ำคืนตลาดซุมแซวอำเภอเซกาขอเชิญชวนเขาดาวส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ค่ำคืนวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมสนุกสุดมันกับมหกรรมคอนเสิร์ตหมอลำซิ่งวงใหญ่เวทีแสงสีเสียงสุดตระการตาร่วมชมร่วมเชียร์การประกวดร้องเพลงชิงเงินรางวัลมากมายและร่วมสนุกจับฉลากของรางวัลและของสัมมนาคุณสำหรับลูกค้าที่มาร่วมงานอีกมากมายด่วนเลยสมัครด่วนติดต่อสอบถามโทรเลย ศูนย์ เก้า แปด แปด เจ็ด เก้า หก สี่ สอง แปด ศูนย์ เก้า ห้า หก ห้า ศูนย์ เก้า ห้า ห้า เก้า
เทงโมเทงมงเต้นโดดีดง
สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้ร่วมกิจกรรมเขาดาวส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ที่ตลาดซุมแซวถนนเซกาหนองหิ่งตรงข้ามบขสเซกาเมืองใหม่ตลาดซุมแซวตลาดของคนเซกาเพื่อชาวเซกาจะช็อปจะกินจะเที่ยวมาที่นี่ที่เดียวครบตลาดซุมแซวเปิดให้บริการทุกวันตั้งแต่เวลา สิบสี่นาฬิกาถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาตลาดซุมแซวเปิดให้จำหน่ายสินค้าโดยไม่มีค่าใช้จ่ายทุกกรณีตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปตลาดซุมแซวศูนย์รวมสินค้าราคาถูกและจุดเช็คอินแห่งใหม่ของไทยเซกา
ว่าโดดีดงและดีโดดีดงแล้วมันเต้นบ่ตรงลงโทะลงทงเด่นโดดีดงเมื่อเห็นหน้ามนหันหลังเถื่อก็มงเทงโมเทงมง